ขอปิดงบสำหรับแพ็คนี้แค่นี้ ปิดจริงๆ ปิดจริงๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป โอ้ เฮ้ยทุกคน สีเขียว มา เลเซอร์ แล้วก็ลุ้นเปลี่ยนสีครับ CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ขอปิดงบสำหรับแพ็คนี้ Epic Spanish League Guardian ขอล่าโรแบร์โต้คาร์ลอสครั้งสุดท้ายไม่ได้ก็ไม่เอาครับ ตอนนี้เปิดไปแล้ว สามพันห้าร้อย ทองทุกคน โอ้โห บานเบอะ ไม่คิดว่ามันจะมาไกลถึงขนาดนี้ <laughs> ไม่คิดว่าผมจะมาไกลถึงขนาดนี้ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะล่ามาจนถึงขนาดนี้นะครับ ตั้งใจแค่พันสองพันทองก็พอหอมปากหอมคอเนาะ แต่นั่นแหละครับ เปิดมาทีละเล็กทีละน้อยสะสมไปทีละเล็กไปทีละน้อย มาตัวนี้ก็ปาเข้าไปตั้ง สามพันห้าร้อย ทองแล้ว อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆ อีกสัก ห้าร้อย ทอง แล้วก็ปิดงบเลย หลังจากนั้นก็ save save กระเป๋า แล้วก็รอ epic ไม่ใช่ รอ Big Time ของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ วันจันทร์จะมาไหม ก็ต้องลุ้นกันอีกทีครับ เพราะว่าตัวเกมยังไม่ได้เปรยออกมานะ แต่วันจันทร์นี้รู้แล้วว่า epic แพ็คไหนจะมา ก็คือแพ็คตัวรุกของอิตาลีนั่นเองครับ แต่ว่าจะมีตัวอะไร <laughs> จะมีตัวไหนมาบ้าง อันนี้ก็ต้องลุ้นกันอีกทีนะครับ แต่เป็นอิตาลีแน่นอน เพราะว่าแกะไฟล์ออกมาแล้วเนาะ สื่อนอกก็แกะไฟล์ออกมาแล้ว ผมส่งข่าวสารไปที่เพจ เพจหลักของช่อง Best Thai by FORFUN Channel นะครับ ใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากไปติดตามกันด้วย ขอบคุณครับ มา แพ็คนี้มี ห้าร้อย ทองครับ อี พี นี้ใส่ไปอีก ห้าร้อย ทอง ขอปิดงบสำหรับแพ็คนี้แค่นี้ ปิดจริงๆ ปิดจริงๆ <laughs> โอ้ย มา ลองดู ปิดจริงๆแหละ เอาตรงๆ ปิดจริงๆ <laughs> นี่ อ่ะ ผมว่า แค่นี้คงจะพอนะ สำหรับแพ็คนี้ โอเค แล้วคนที่เปิดเปิดเหมือนคล้ายๆกับผมเนี่ยได้บ้างแล้วหรือยังครับ ไม่ใช่ไม่ไม่รวมถึงคนที่เหมาแพ็คนะ <laughs> ไม่รวมถึงคนที่เปิดเยอะๆ สำหรับท่านไหนที่เปิดทีละเล็กทีละน้อยเหมือนกับผมเนี่ยสะสมมาเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ไปกันกี่ทองแล้วปาเข้าไปตั้งเท่าไหร่แล้ว <laughs> บอกกันหน่อยครับ มา ตอนนี้ขอเป็นห้าร้อยทองสุดท้าย หวังว่า จะเป็นการเปิดที่ได้โรเบโตคาร์ลอสครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า หวังว่านะ เอาไว้ตัวสุดท้ายครับ มา เช็คสองทีเนาะ ขอให้เป็นการเปิดที่ดี หนึ่ง มาถึงตรงนี้ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub ให้ผมด้วยนะครับและมาถึงตรงนี้ใครยังไม่ได้กดไลค์ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ มา ห้าร้อยทองครับดอกแรก จัดไป หนึ่ง สอง สามไป สปอตไลท์สีมาเลย แล้วโอ้ ตลอด ตลอด โอ้โหเลเซอร์ก็ไม่มีเกลือ นี่ โอ้ยเบนดี้ผมจะตั้งทีมชุดขาวได้เป็นสองทีมแล้วนะทุกคน <laughs> แค่เปิดแพ็คนี้นะ โอ้โห เอาไงดีเอาไงดี นี่ ทำไปเรื่อยแหละอ่ะ ยังไงก็ได้ กลับมาที่เดิมครับกลับมาที่เดิม เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะกลับมาที่เดิมครับ ที่เออแบบเนี้ย เอานะเอานะเอาหน่อยนะ โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หนึ่ง สอง เว้นคาร์ลอสไว้เนาะสาม สี่ และ ห้า ออกมาแล้วเปิดเลยครับ ไป แล้วสปอตไลท์สีโอ้ย โอ้ย เลเซอร์มาหน่อย เฮ้ยอือหือ โอ้ย อะไรแล้ว ตอนนี้ สามพันเจ็ดร้อย ทองครับทุกคน แล้ว สามร้อย ทองสุดท้าย <laughs> คุณคิดว่ายังไง คุณคิดว่าผมจะเปิดได้ไหม หนึ่ง สอง สาม และ หนึ่ง สอง สาม และ หนึ่ง และ สอง และ สาม มาครับ หนึ่ง สอง สาม ไป สปอตไลท์สี โอ้ อะไรวะเนี่ย เลเซอร์มาหน่อย ฮึบ อ้าวหือ สองร้อยทองสุดท้ายทุกคน มันจะมาประมาณนี้แหละ ร้อยทองสุดท้ายหรือไม่ก็สองร้อยทองสุดท้ายนี่แหละครับ <laughs> โอ้ย แก้เกลือหน่อยดิ แก้เกลือหน่อย Novelty Contact จะหมดละ แลกสามดาวมาหน่อย เนาะ นี่ สามดาวนะ สามดาว สามดาวมาหน่อย นี่แล้วกัน ลีกตุรกีเอาไว้เล่นกิจกรรมครับ มา แก้เกลือกันหน่อย กองหลังไหม เซนเตอร์ไหม หน้าเป้ากองหลัง แล้วแบ็กซ้าย อ่า แบ็กซ้ายแล้วกันเนาะ ยี่สิบสาม ดูความเร็วหน่อย full back finisher เอาไม่ใช่ attacking full back โอเค นะ พอได้ พอได้ ความเร็วไหม โอ้โห ไม่เร็วอะ ไม่เป็นไร เอา นี่แหละ มา เดี๋ยวจะหมดละ แก้เกลือกันหน่อย โอเค ไปครับ เปิดทิ้งสักหนึ่งตัว แล้วก็ แล้วก็ มา หนึ่ง สอง สาม สองและทองสุดท้ายครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป โอ้เฮ้ยทุกคน สีเขียวมา เลเซอร์แล้วก็ลุ้นเปลี่ยนสีครับ เลเซอร์แล้วลุ้นเปลี่ยนสีอือหือ โอ้โห ใครวะเนี่ย ไม่รู้จัก โอ้ย ไม่รู้จักอะ ไปก่อนเนาะ ร้อยทองสุดท้ายโอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ กดอะไรนะ กดอันเบิร์ตเฟรันออกตรงไหนอะ ออกข้างล่างนี่ นี่ออกข้างล่างนี่ นับมาสองตัว หนึ่งสอง สามออกข้างล่างนี่ โอ้โห เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ออกข้างล่างแล้ว กด กด epic ออกไฮไลท์อ่ะลองกดไฮไลท์ดู ลองกดไฮไลท์ดูครับ <laughs> มันจะออกตัวไหนมากดไฮไลท์ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้ากดไฮไลท์ให้ไปออก epic อะ กดไฮไลท์ให้ไปออก epic ขอโรเบโตคาร์ลอส แถวเดียวกันหนึ่งสองสามสี่ไปไหลทองสุดท้ายครับมาสปอตไลท์สี โอ้ย โอ้ เซเลเซอร์ ฮึบ โอ้โหจบ พอปิดงบครับ แค่นี้แหละ จบ ไม่ได้ก็ไม่เอาครับพี่โคไม่ให้สรุป สี่พัน ทองทุกคน สี่พัน ทอง ไม่ได้ epic สักตัวดูมัน ดูมันทำผม โอ้ย มา อีกนิดนึงอะ ขอให้เกินงบสักร้อยทองแล้วกัน นะ ขอเกินงบสักร้อยทอง ได้ไหม แป๊บหนึ่งทุกคน โอเคครับ ผมซื้อ ร้อยสามสิบทองบวกกับของเดิมเป็นสองร้อยทองเปิดได้อีกสองครั้งพอแค่นี้นะแค่นี้จริงๆนะ <laughs> แค่นี้จริงๆ แค่นี้จริงๆพอละมา แค่นี้ จบจบ แพ็คก่อน ห้าพันสองร้อย ทองแพ็คนี้ สี่พันสองร้อย ทอง หวังว่า โรเบโตคาร์ลอสจะมานะ มาครับ หนึ่ง สอง สาม และ หนึ่ง พอ นับหนึ่งนับสองนับสามโรเบโตคาร์ลอสจงมาเพียง สาธุเก้าเก้า โรเบโตคาร์ลอสโอ้โห มืดอีกแล้ว ขาวจั๊ว โอ้ย โอ้ย ลบปัจจอยลบปัจจอย ร้อยทองสุดท้ายทุกคน คุณคิดว่าผมจะเปิดได้ไหม โอ้ย เอาไงดีวะ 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 เช็คแล้วกัน เช็คโรเบโตคาร์ลอสแล้วกัน ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย อ่ะเช็คให้หมดเลย อ่ะ อ่ะ สองครั้งอ่ะสามครั้งเลย <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงละ ร้อยทองสุดท้ายครับทุกคน โอ้ย อ่ะ แค่นี้แหละ พอ พอละ ดอกเดียว หนึ่ง สอง สามไปร้อยทองสุดท้ายครับโรเบโตคาร์ลอสโอ้โหมืดสนิท จบ เลเซอร์มา โอ้โหจบแล้ว จบแล้ว พอ แยกย้ายทุกคน ขอบคุณครับทุกคนแพ็คนี้ผมทำไม่ได้ ยอมรับพอแค่นี้ครับยอมแพ้กับโคนามิ แพ็คหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ ไม่ไหวละ เกินไปอ่ะโคนามิ ขอบคุณครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครที่ยังเปิดไม่ได้ก็ขอให้เปิดได้นะครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บาย อยู่ครบองค์ประชุม พร้อมหน้าพร้อมตา